ท้ายหน่วย
บอกใจ
สรุปเนื้อหาท้ายหน่วย
สรุปเนื้อหาไทยหน่วย
หนึ่งระบบนิเวศเป็นระบบความสัมพันธ์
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 ของสิ่งแวดล้อมกับสิ่งมีชีวิต
ของสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิต
ของสิ่งแวดล้อมกับสิ่งมีชีวิต
วันหนึ่งนายพรานได้พบกับหมาป่า
ยังไม่จบเลย
มีแต่ภาษานะ
นายพรานก็เป็นผี
ประมาณประมาณ
นายพรานไปเกิดใหม่แล้ว
แต่อย่างมันซ่าไปหมด เอาบอกไหม
นายพรานไปเกิดใหม่แล้ว
ตัวละครมีกี่ตัวไม่รู้
นายพรานไปเกิด
เสือเสือ
หน้ากำคงกว้างทีนึง
ภาษาจีน หน้ากลางธงกว้างกว้างทีนึง
มีจิ้งจกตัวหนึ่ง
มี
ตุงมันตุงยาวมีจิ้งจก
ตัวหนึ่ง
เกาะอยู่บนยอดหญ้า
เกาะอยู่บนยอดหญ้า
ก็อยู่ที่ยอดหญ้า
จกโผล่มีเกาะอยู่บนยอดหญ้า
เรือที่หน้าแต่งมาเถอะ
ห้านาทีผ่านไป
ห้านาทีผ่านไป
หาทีพานไป
จิ้งจกได้กลายเป็นตุ๊กแก
จะกินได้แปลงร่างเป็นตักโต มึงเรียนมาจากไหนเนี่ย
จะเตรียมกับเป็นแก
ตักแก
พี่เบิร์ด
อีพวกคนภาษากลางมันจะไปก่อนเขามัน error มากแล้วน่ะ
ไหว มึงไหว
ตุ๊กแกเสียใจมาก
ผ่านไปสิบนาทีตุ๊กแกเกิดเป็นตุ๊กกี้ ไปเรื่อยๆเสียใจขนาด
แกเสียใจได้
เริ่มเศร้าแล้วแหละ
ที่ถูกจระเข้ทิ้ง
สีแกมันจระเข้เริ่มไปเรื่อย
ที่ถือจระเข้ทิ้ง
ตุ๊กแกตัดสินใจ
ตุ๊กแกตัดสินใจ
แกตัดสินใจ
กลายร่างเป็นตัวเงินตัวทอง
แปลงร่างเป็นตัวเหี้ย
แกได้ไม่ติดท้องยังมีมารยาทนะ
โอ้ยนิ้ว
ข้างหนึ่งเอ้ยข้างหนึ่งวันหนึ่ง วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
มือนึง
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทอง
ได้เดินไปที่หน้าตึกศิลป์
ชิบหายแล้วมาไกลแล้วมาไกลแล้ว
หนาตึกศิลป์
มันได้พบกับ
มันปะกับ
มันปอกครับ
เพื่อนๆของมันเต็มเลย
มูมูของมัน แม่นหมดเลย
เยี่ยของมันหมดเลย
มันตกใจมาก
มันสะดุ้งสะเด็นขนาด
เขียนทำได้ ตกใจขนาดนี้เลย
มันกลายเป็นตั๊กแตน
โอ้ยพ่อมึงไงแต่ตัวเยี่ยมได้กระแต มัน
มันกลายเป็นตั๊กแตน
คนที่ไม่ใช่แฟน
คนที่บอไม่มีแฟนในแดนบ่ได้
ห้านาทีผ่านไป
ห้านาทีผ่านไป
เมื่อไหร่ทานจะจบเลย กูจะหลับ
ตั๊กแตนบินไปที่ขั้วโลกเหนือ
ตั๊กแตนบินไปติด
ตายพอดีไหม
แต่
และได้พบกับปลาฉลามตัวนั้น
มัน ไม่จบ มันยังมีชีวิตกลับ
เฮ้ย
ไปฉลามอยู่
กูเลยเบื่อเบื่อเรื่องมึงยังในวนไปวนมาได้เนี่ย
เป็นภาคสองว่ะ
ภาคสอง
ต่อ
มึงเอาเสียงมาดามดมาพูดด้วยภาษาเลย
เอาเรื่องใหม่เอาเรื่องใหม่